โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TSPweakman นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ที่เล่น <laughs> ติดมากช่วงนี้ก็คือเกม Valheim นะครับ <coughs> เดี๋ยว EP นี้เราจะไปฆ่าบอสกันครับ หลังจาก EP ที่ 2 ที่ผมทำโต๊ะคราฟเลเวล3แล้ว ทีนี้เราจะไปฆ่าบอสกันครับ โดยการ เอา trophy อันนี้นะครับ ก็คือได้จากการ ฆ่ากวางนะฮะ มันจะได้สุ่มได้นะครับ ใช้ทั้งหมด 2 อัน เพื่อไปอัญเชิญบอสนะครับ นี่อะไรอ่ะ จริงๆตรงนี้ก็ได้มั้ง ลองไหม ก็คือถ้าเกิดว่าจะอัญเชิญนะครับ ให้กด ให้ขึ้นไปอยู่ใน menu bar item bar นะครับ แล้วก็กดตรงนี้หิน rune จริงๆมันทำตรงนี้นะเนี่ยตรงที่สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ แต่ผมเดินมาเจอพอดีเลย ก็เลยลองดูว่าจะอัญเชิญได้หรือเปล่านะ แล้วก็กด E ครับ ได้ไหม โอ เค ปึ๊บบอสก็จะเกิดมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันไม่เก่งเท่าไหร่ มันจะเป็นบอสกวางนะครับ ให้เรา การ หนีสายฟ้ามันอย่างเดียว แบบนี้นะ มันจะมีสายฟ้าอยู่2ลักษณะนะครับ เป็นวงกลมแล้วก็ยิงเป็นเส้นตรงนะฮะ ถ้าเขาวิ่งมาใกล้เราให้เราโดดหลบนะครับ จะธนูหรือว่าโล่ก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบระยะใกล้ก็ใช้โล่ได้อะ ไม่เก่งก็บอกเลย หลบครับ นี่ไง ถ้าเขาวิ่งไปไกลเขาจะยิงสายฟ้านะครับ ดูนะ เนี่ยนะ แล้วก็ยิงเลยครับ ถ้าเขาวิ่งมาใกล้เขาจะขีดเรา นี่ฮะ หลบไป วิ่งไปไกลปุ๊บ เขาจะยิงสายฟ้าใส่เรา หลบครับ easy อย่าตกใจแค่นั้นพอครับ โอ้โห ตอนนี้ไม่ทันนะ วงกลมลบเร็ว ดูค่า stamina ด้วยนะท่านผู้ชม ลบครับ Reload แป๊บ ไม่ยากก็ไม่ยาก รอดี stamina แป๊บ ผมจะลองใช้ธนูไฟดู กระสุนไฟ ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้ามาใกล้แสดงว่าเขาจะยิงเขาจะโจมตีขวิดนะครับให้เรากดคลิกขวาแล้วก็กด spacebar ทีนึงหลบทันแน่นอนฮะแบบนี้นะ ปึ๊บ แล้วเขาจะวิ่งออกไปยิงสายฟ้าครับ สายฟ้าเส้นตรงกันหลบง่าย เนี่ยหลบ ชาร์จยิง easy ครับ โอเคเมื่อท่านผู้ชมฆ่าเขาได้แล้วนะครับเราก็ จะได้เขาของเขามานะครับแต่อันนี้มันเป็นการล่าครั้งที่2แล้วมันจะสุ่มได้นะครับ ทีนี้ item น่ะที่ได้มาคือมันจะเป็นเขาชิ้นนี้นะ แล้วก็เป็น trophy อันนี้นะครับ ทีนี้ ตามเนื้อเรื่องที่ภารกิจเราให้ทำเนี่ยไอหูกินไอนกที่มันอยู่กับเราอะครับ เขาจะบอกว่าให้เราไปที่แท่นที่เราเกิดตรงนี้นะครับตรงแผนที่แล้วตรงเนี้ยตรงเห็น4ก้อนเนี่ย ไปครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำ ตรงไหนวะโอเคขวามือครับไปครับ easy ครับไม่ยากเท่าไหร่ ตอนที่ผมฆ่ามันจริงๆ ผมไม่ได้ตั้งใจจะไปอัญเชิญมันนะ <laughs> คือผมอ่าน ในคอมเมนต์ไม่ใช่ในคอมเมนต์ดิใน community ของ Steam ครับเขาบอกว่าบอสตัวแรกเนี่ย มันเป็นกวางนะฮะแล้วก็สามารถอัญเชิญด้วยการเอา trophy กวางเนี่ย ไปแลกนะฮะ <laughs> ผมตอนนั้นผมอะไปเป็นคลิปก็คือหลังจาก EP ที่2แหละผมไปทำการฟาร์ม หนังสัตว์ใช่ไหมแล้วผมเห็นแท่งหินพอดี ผมก็เลยลองเล่นดูอะมันไม่คิดว่ามัน จะได้ไง ปุ๊บเอาพอในเมื่ออัญเชิญปุ๊บผมก็ทำการ ฆ่ามันได้แบบง่ายๆเนี่ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้ารู้ pattern การโจมตีมันก็จะยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าตอนแรกที่ผมสู้กับมันอ่ะผม ยืนมองแล้วก็จำ pattern มันนะครับ แล้วก็มาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันนะ โอเคเดี๋ยวขอใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ผมวิ่ง speed ไปเลย ไป TSP ไปเชิญบอสกันเอ้ยไม่ใช่ เมื่อเราฆ่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอา trophy จากบอสนะ มาวางไว้บนแท่นหินเพื่อบูชานะครับ เทพโอดินจะได้ เอ้ย ไอ้นี่มันก็มีฝีมือนี่นะ อะไรประมาณนี้นะ แต่อันนี้ผมอัญเชิญไปแล้วนะครับ ผมจะมาทำมาให้ดูอีกทีนึงเฉยๆ ก็คือแท่นหินนี้จะเป็นแท่นหินตอนที่ไอ้ฮูกินมันโยนเรามาจากบนท้องฟ้านะครับ เมื่อท่านผู้ชมได้ ฆ่าบอสเสร็จแล้วก็ มันจะมีตะขออยู่แบบนี้นะ ตอนแรกอะ่ะ แต่ไม่ใช่อันนี้นะครับ มันจะเป็นหินอันแรกเลย ให้ท่านผู้ชมกด activate ไป ปุ๊บก็จบแล้วนะครับ พอวางเนี่ย มันจะให้เรากดอีกทีหนึ่งเพื่อ activate power นะครับ พอกดปุ๊บมัน ไอ้ฮูกินเนี่ยก็จะบอกว่า เฮ้ย นายพร้อมแล้วสามารถไปยัง Black Forest ได้แล้วนะครับ เพื่อ ไป เรียกว่าไง มันจะ เอางี้ดีกว่า ก็คือมันบอกว่าเราได้เขามาเนี่ย ให้เรากลับไป craft pickaxe นะครับ เพื่อไปขุดแร่ที่ Black Forest หรือว่าป่าดำนั่นเอง แค่นี้ครับในเรื่องมันจบแล้ว ทีนี้ท่านผู้ชมสามารถ activate power ได้นะครับ ในเกมมันจะใช้คำนี้นะ มากดที่แท่นหินอีกทีนึง เราก็จะได้เห็นไหมฮะผมจะมีไอคอนอยู่ล่างซ้ายมือ มันจะเป็นรูปกวางแล้วขึ้นมา ready นะครับ ทีนี้ ถ้าขึ้นแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ครับ active effect นะครับ นี่จะขึ้นตรงนี้ วางเอลนี่นะครับ jump stamina usage ลบ 60%นี้นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค วันนี้คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ สั้นๆในการฆ่าบอสนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สั้นๆ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ